สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้จะมาเอาชีวิตรอด 100 วันแบบชิวๆไม่ต้องเร่ง เล่นไปเรื่อยๆ สบายๆ ภารกิจของเราคือมีอยู่สองภารกิจใหญ่ๆ คือหาที่พักกับการหา อะไรวะไม่เป็นไรฆ่าแกะก่อนนี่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 เฮ้ยนี่นี่นี่เออแล้วภารกิจที่สองคือทำชุดเกราะเหล็กให้ครบทั้งเซตให้ได้ นี่ไงนี่ไงเออถ่ายไปเจ้าแกะงูแล้วทำไมกูเกิดที่ภูเขาเนี่ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเหล็กเยอะเลยวะตรงภูเขาที่ขาดอีกตัวนึงขอหน่อยเจ้าแกะไอ้น้องขอหน่อยดิขอหน่อยขี้นี่มาขั้นตอนแรกเราต้องหาไม้ก่อนไหนไม้วะเอ้ยนั่นไงเห็นไหมทุกคนนั่นไม้ไปตัดไม้เลยไอ้น้องไปตัดไม้แล้วทำไมกูต้องเกิดบนภูเขาด้วยนะแล้วพูดซ้ำทำไมวิ่งเลยกดวิ่งหนอหนอพี่มาแล้วน้องตัดไม้เลยเฮ้ยผึ้งนี่หว่าก็แปลว่าต้นนี้มีโอมตัดไม่ได้เดี๋ยวกูโดนต่อยไม่เป็นไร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 เรามีต้นไม้อยู่ข้างๆตรงนู่นโอเคได้เวลาตัดไม้วิ่งเลยวิ่ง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 อ๋อตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้เอ้ยตัดไม้เลยคลิปนี้อาจจะมีการตัดต่อนั่นนะเพราะว่าผมขี้เกียจนะเข้าใจนะว่าผมขี้เกียจและได้เวลาครับ crafting table กับ stick กับ stick นะทุกคน stick กับ crafting table แล้วเราก็ craft pickaxe ไม้นี่ pickaxe ไม้ครับและกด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 โอเคเรียบร้อยแล้วก็ขุดหินตรงนั้นโอ้กดค้างทำไมเนี่ยโว้ยไอ้ขุดหินไม่ใช่ขุดดินเว้ยหินเว้ยโหขุดหินไงเออขุดหินหน่อยขุดเลยขุดเลยขุดขุดโอเคได้หินมาแล้วบอกออกไป pickaxe ไม้งูหมดหน้าที่มึงแล้วแล้วก็ craft pickaxe หินเลยนี่ pickaxe หินสุดโหดโอเคครับเตียงด้วยขุดหินสัก20อันนะทุกคนโอเคเริ่มได้ ทุกคน อันนี้ขุดเสร็จแล้ว20อัน ทีนี้เราก็ไปหาเหล็กกัน ภารกิจที่2เราก็คือการทำชุดเกราะเหล็กครบเซตนะ อ่ะ โชว์รูปชุดเกราะเหล็กครบเซตให้พวกมันดูหน่อยเผื่อพวกมันไม่เคยเห็น อย่าเฮ้ย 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 เฮ้ย โอ้ย ทุกคนระวังนะ มันจะมีหิมะดูด สังเกตดีๆ เราต้องสังเกตดีๆว่าจะมี เพราะว่านี่มันค่อนข้างจะสูง อุ้ย ถ้ำไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวตาย นี่เห็นไหม โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย กูจม เฮ้ย หลบไป ไอ้ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง เออ ไม่แดกกูหรอก เฮ้ย เหล็ก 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 เหมือนเราต้องใช้เหล็กทั้งหมดประมาณ24ก้อนเพื่อในการทำชุดเกราะนะ ใช่ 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 โอ้ย ถ่าน ถ่าน ใช้ถ่าน เฮ้ย ขุดด้วยความเร็วสูง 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 ขุดเลย ขุดเลย โอ้ ทุกคน ผมลืมอัดอะ รู้ไหม ผมกระโดดลงมาตายอะ แต่โชคดีว่าเก็บของ เก็บของทัน อุ้ย เนื้อ กู เนื้อ ไอ้น้อง แล้ว เนื้อสี่อัน ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายเลย นั่นไงทุกคน เห็นบ้านไหม ไอ้ตรงติ่งอะ เออ นั่นไงหมู่บ้าน นี่แหละที่อยู่ของพวกเรา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ที่อยู่ของกูคนเดียว ไอ้น้อง ชาวบ้านก็ต้องการเป็นแรงงานนะ เฮ้ย เออ ว่ายน้ำด้วยความเร็ว สูง ของหาย สติ๊กมาด้วย ดาบเหล็กอยู่ไหน เฮีย จุ๊บ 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 จ้า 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 ปรับมุมมองก่อนนะ เห็นแล้วเว้ย เห็นแล้ว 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 ถ่าน ถ่านแล้ว เออ หาดาบเหล็ก โอ้ย นั่นไงดาบเหล็ก เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย มาวะ นี่ไง นี่ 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 เย้ แล้วก็ได้ดาบเหล็กคืนมาแล้ว เย้ ว้ ด้วยความเร็วเร่ง speed คลิปเลย เร่ง speed เยอะ ไอ้พวกหมู่บ้านทั้ง ไอ้พวกวิลเลจเจอร์ทั้งหลายมึงจะกลายเป็นทาสของฟ้าในอนาคต ฮ่าฮ่าฮ่าถึงกลายเป็นทาสกู เนี่ยนี่ไงชาวบ้านไอ้น้อง ดูซะ ไม่นานมันก็จะกลายเป็นโรงงานนรกไงพี่ iron golem ก็หาที่ตั้งบ้านดีๆโอ้ มีถ้ำด้วย เฮ้ยโคตรเจ๋งถ้ากระโดดลงไปกูตายแน่เลย ตั้งก่อนกูไม่ได้โง่นะเว้ย หาที่อย่างบ้านนี่แหละ น่าจะเป็นนี่ไงป่าซากุระบ้านอยู่ในป่าซากุระเอามึงเขากำลังจะคุยอะไรบางอย่างกันเลยอ่ะ นี่ไงที่ตั้งบ้านเรา พื้นค่อนข้างเรียบเลยนะเนี่ย เอาเตาเผาโต๊ะครับวางก่อนวางนี่ นี่ไง ก็เตียงโอ้ยขุดออกก่อนโอ้ยเอ้ย เรียบร้อยได้แล้ว ทีนี้ก็ตัดไม้เฮ้ยแป๊บนึงเก็บก่อน นี่บ้าน นี่คือหน้าตาบ้านของวันที่หนึ่งเผาก่อนเผาแร่ แล้วก็ตัดไม้ตัด โอเคขุดเสร็จละโอเค ทีนี้ก็ สร้างบ้านใช่เก็บเหล็กก่อนเก็บเหล็ก เก็บเหล็กเลยเผาเร็วหรือว่าช้าชิบหายเลย แปรรูปเลย เวลาสร้างบ้านโอ้โอ้นี่เนี่ยสร้างบ้าน บ้านของวันที่หนึ่ง โอ้ย ค่อยๆสร้างแบบง่ายๆเฮ้ย เร็วไอ้เหี้ยกูจะทำไมวะโอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยเฟฟก่อนเฟฟโอ้ยเฟฟ เฮ้ยอย่าวิ่ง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 เฮ้ยอย่าทำกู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 เลยจะตายอ่ะ เฮ้ยบ้านเฮ้ยจังหวะนี้แหละเข้าบ้านเลยน้องบ่าวเอ๋ย แล้วปิดประตูปิดเลยเอ้ย กล่องขอรูดก่อน ปิดเลยปิดเลย มี monster อยู่ใกล้ๆเฮ้ย กินก่อนดูเลือดไม่ได้แดกกูหรอก สแกนซอมบี้เหี้ย ก่อนเลย ขุด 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 หาย มา ซอมบี้ โอ้ย เปิด เอ้า ไม่เห็นมีเลย ขี้โม้ ไอ้เหี้ย มันหาย มันหายไป ไอ้เหี้ย มันหาย เฮ้ย นอนเลย เช้าแล้ว ไป สร้างบ้านต่อ Let's go ไป สร้างบ้าน สร้างบ้าน มีกลับบ้านก่อน ซอมบี้กำลังถูกเผาไหม้ อุ๊ย ซากใครวะนั่นน่ะ ก่อนเลือด โอ๊ย ไอ้ซอมบี้กำลังโดนแผดเผา เฮ้ย แกะสีดำ เชี่ย แกะสีดำ แกะนี่ แปรรูปก่อน โอ้ย เอา กูจะใช้หินทำไมวะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ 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 ไม้แหละ ได้ speed ได้ speed ได้ speed ความเร็ว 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 เสร็จแล้ว เอาตัวนี้ ครับ ขาดกางเกง ใส่กางเกง เชี่ย กางเกงเรียบร้อย กางเกง ได้ครบชุดแล้ว โชว์ดาบเลย ดาบไม่ฟันใครเลยเหี้ย นี่อีกขาดเดียวครับ ครับ ไฟ โหด นี่สุดโหดเลย โคตรจะสุดโหด บายบาย